สมัยทุกวันนี้เป็นสมัยที่ทำอะไรก็รวดเร็วสะดวกสบายทุกอย่าง ในเรื่องของการทำบุญทำทานก็สะดวกสบาย ฉะนั้นทุกวันนี้นี่ทำอะไรก็เร็ว ทำบุญก็เร็วสะดวก ทำบาปก็ทำได้ง่ายได้สะดวกเหมือนกัน โดยเฉพาะบาปทางคำพูด บาปทางวาจาเรียกว่าวาทกรรม มีการกล่าวโทษ แช่งด่ากันอะไรต่ออะไรมากมาย ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายผู้สร้างบุญบารมีสร้างความดี ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีอย่าไปหวั่นไหวตามโลกธรรม ความดีที่เราทำก็คือความดี อย่าเอาความดีที่เราทำไปฝากไว้กับปากคน เมื่อเราทำดีก็คือความดี เมื่อทำไปแล้ว มีทั้งคนถูกใจไม่ถูกใจชอบใจไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเราทำความดีแล้วก็อย่าเอาความดีที่เราทำไปฝากไว้กับปากคน ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี แล้วก็เวลามีใครมาดุด่าติฉินนินทาว่าร้ายเรา ก็ไม่ต้องไปโกรธไปอาฆาตแค้นใคร ถ้าเรื่องที่เขาด่าเขาว่าเขานินทามันเป็นความจริงก็ไม่ต้องไปโกรธ เพราะว่ามันเป็นความจริง หรือถ้าเรื่องที่เขาด่าเขาว่าเขานินทามันไม่เป็นความจริงก็ไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะว่ามันไม่เป็นความจริง นี่แหละสำคัญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้ญาติโยมบางคนอาจจะมีความคิดว่าสังคมมันน่ากลัว เพราะว่าคนชั่วมากกว่าคนดี หรือบางคนคิดว่า โดยเฉพาะวงการคณะสงฆ์ก็น่ากลัว ศาสนาเสื่อมเพราะว่าพระชั่วมากกว่าพระดี ที่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว สิ่งน่ากลัวทุกวันนี้คือคนเราทุกวันนี้ไม่รู้จักแยกแยะความดีความชั่วออกจากกันนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ฉะนั้นจะฝากไว้อย่างหนึ่งว่า จะกอบโกยอะไรกันหนักหนา แช่งด่าอะไรกันมากนัก หลงไหลอะไรกันหน่วงหนัก ไม่นานนักเขาก็เอาไปเผาไฟ เจริญพร